ช็อกตาค้าง ไอซ์ปรีชญาอวดลุคใหม่สุดจึ้งฟาดกลับคนตั้งแง่บูลลี่ ตั้งแต่เข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงบ่อยครั้งที่นางเอกสาว ไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกร มักจะถูกบูลลี่เรื่องหน้าตาอยู่ตลอดล่าสุด ไอซ์ปรีชญาได้พลิกลุคใหม่ดูสวยขึ้นแซ่บขึ้นผิดหู ผิดตาพร้อมฝากข้อคิดถึงคนที่ชอบคอมเมนต์ไม่สร้าง คอยจิกกัดตามบูลลี่คนอื่นไม่เลิกว่า If you don't like my look, it's your problem not mine. I rather be happy with myself than sad trying to please everyone else. ขอโทษนะคะ ตั้งแต่แรกเลยไอไม่ได้มีชื่อเสียงจากหน้าที่สวยคะ เคยโดนบูลลี่ว่า หน้าตาแบบนี้เอามาเป็นนางเอกได้ยังไง สรุปยังไงดีล่ะคะ มีชื่อเสียงจากฝีมือการแสดงและผลงานคะ ใครคิดว่าเล่นบทไหนไม่ได้กรุณาติดต่อผู้จัดให้หน่อยคะ ไหนคอมเมนต์สิชอบกันไหมคะ เวลาที่มีคนชอบมาจับผิดบูลลี่หน้าตาคนอื่น รูปร่างคนอื่นฐานะคนอื่นแต่งตัวยังไงผมจริงผมต่อ ทำหน้าตรงไหนใหม่ตรงไหนเก่าแต่งหน้าลุคนี้ไม่สวยทำผมแบบนี้ไม่รอดแบบอื่นดูดีกว่า เรียบร้อยน่ารักกว่าแต่งตัวโป๊ไปดูไม่แพงแต่เรียบร้อยไปนางเอกไปก็ดูป้านะติดดินไปนะหยิ่งจัง คนนี้พูดตรงดีแต่ว่าพูดตรงแต่แรงไปสร้างภาพหาแสงใช้ของแบรนด์เนมหรือเปล่าของจริงหรือของปลอม คนที่เราจะคบหรือจะแต่งงานด้วยเป็นใครหล่อรวยจนไฮโซไหมรักกันอยู่หรือเลิกกันแล้ว ตัวเราจะรวยจะจนแค่ไหน แล้วยังไงคะใครมีสิทธิ์ตัดสินเราได้บ้างหรอ แสดงความคิดเห็นได้นะคะไม่ผิดแบบมีวิจารณญาณแล้วก็หน้าเก่าสวยกว่าทำเยอะไปจำไม่ได้ เลิกพิมพ์เถอะคะคุณมันเก่าละหลายปีละถ้าแสดงไม่ดีตรงไหนอันนี้เต็มที่เลยคะเพราะนั้นคืออาชีพของไอไอเกิดมาจากการเล่นหนังฉะนั้น หน้าตาเปลือยนไปใช่แต่ฝีมือการแสดงก็เปลือยนไปด้วยดีขึ้นกว่าตอนที่เล่น เอ ที เอ็ม เอรักเออเรอร์อีกค่ะ คุณคุณรู้จักไอซ์ปรีชญาจากไหนคะ เอ ที เอ็ม อี อาร์ อาร์ เอ เค Error หรือ I Fine Thank You Love You แต่จริงๆจะว่าไปไอซ์ก็เสียดายหน้าเก่าตัวเองนะคะแต่หน้าใหม่แพงกว่าจำเป็นต้องอยู่กับหน้านี้ ต้องขออภัยถ้าหน้านี้ไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะคะเรฟถูกส่งเข้ามาให้ทำหน้านานาชาติเลยคะ แต่รบกวนส่งเงินมาด้วยนะคะพอดีไม่มีงบเลขบัญชีไลน์หรือในไบโอ ศูนย์ แปด สอง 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 หก แปด แปด เก้า เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างคะ